สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
จงใช้เงินอย่าให้เงินใช้เรา สมัยเนี้ยใครๆก็เห็นเงินเป็นพระเจ้าทั้งนั้น เพราะเห็นว่าเงินเป็นสิ่งบันดาลทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ได้และซื้อได้แม้กระทั่งใจคน คนทุกวันนี้จึงมุ่งหาเงินกันทุกวิถีทาง แม้จะต้องทำชั่วทำผิด แม้จะประกอบกรรมทำเข็ญให้คนอื่นเดือดร้อน ก็ยอมทำเพื่อให้ได้เงินมา โลกจึงร้อนจนแทบลุกเป็นไฟ เงินสำคัญก็จริงหรอกลูก แต่อย่าให้ความสำคัญแก่เงิน จนลืมความดี ลืมคุณธรรม และลืมข้อเท็จจริง เมื่อเราให้ความสำคัญแก่เงินมากไป เงินก็จะมาเป็นนายเรา เมื่อเป็นนาย เงินก็จะใช้เราบังคับเราให้ทำโน่นทำนี่ ลูกดูตัวเองก็ได้ เวลาเงินไม่มี ลูกก็ไม่คิดอยากจะได้อะไรมากนัก อยากได้อยากกินอยากซื้อ เฉพาะของที่จำเป็น เท่านั้น พอมีเงินมากเข้าก็เริ่มอยากกิน อยากใช้ของที่ดีๆ แปลกๆ ถูกเงินบังคับจนหัวหมุนไปโดยไม่รู้ตัว คนเราตอนไม่มีเงิน มีเวลานอนพักผ่อนสบายทั้งคืน ตอนมีเงินกลับไม่มีเวลาจะนอนพักผ่อนก็น้อย แม้จะหาเวลาทานอาหารให้สุขสบายก็ทั้งยาก ตอนมีเงินน้อย มีเวลาอยู่กับครอบครัว แต่พอมีเงินมากก็กลับไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว ทำให้ครอบครัวขาดความอบอุ่น นี่แหละลูกเอ๋ย เงินมันใช้เรา เพราะเราไปหลงมัน บางคนพอมีเงินเข้ามาก็คิดการใหญ่ สั่งฆ่าคนบ้าง เลี้ยงนักเลงบ้าง ทำตัวเป็นเจ้าพ่อบ้าง นอกใจคู่ครองของตน เงินมันใช้ให้ทำทั้งนั้น หากไม่มีเงิน เขาอาจไม่คิดทำอย่างนั้น หรืออาจทำไม่ได้ด้วย ดังนั้น ลูกอย่าให้เงินมาเป็นนายใช้เรา เราต้องเป็นนายของเงิน เป็นคนใช้เงิน และใช้ในทางที่ถูก และไม่ได้เดือดร้อนในภายหลัง ขอขอบคุณนะคะ บทเรียนชีวิตจากคำพ่อคำแม่ ฉบับพิเศษสอนลูกให้สู้ชีวิต เขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์